หากคุณกำลังเลือกเปียโนระหว่าง P-125 กับ P-225 แต่คุณเลือกไม่ได้ คลิปนี้ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังครับผม สวัสดีครับผมก็อยู่กับกูรูเปียโนอีกแล้วครับผมในคลิปนี้เราก็จะมาทำอะไรครับผมมี2ตัว
พวกเราสองคน ก็วันนี้จะมาเปรียบเทียบให้ทุกคนฟังเลยว่า
ครับ
P-125 กับ P-225 ที่เป็นตัวล่าสุดเนี่ยมันแตกต่างหรือแบบมีข้อดีต่างกันยังไงเนาะ
เป็นรุ่นก่อนอันนี้กับรุ่นที่อัปเกรดแล้ว
ก็คือตัวเนี้ยก็ต้องบอกว่า P-225 เนี่ยพัฒนามาจาก P-125 โดยตรงเลย
ใช่เพราะว่ามันเป็นตัวอัปเกรดความต่างเลยก็เห็นได้ชัดเจนเลยครับผม
ภายนอกเนาะ
ใช่ภายนอกด้วยขนาดตัวด้วยอะไรเงี้ยครับผมใครที่สงสัยว่าจะเอารุ่นไหนดีณตอนนี้นะครับผม P-125 กับ P-225 ผมก็จะเปรียบเทียบให้ฟังเลยทั้งคู่ ครับเริ่มจากที่ตัวผมก่อนตัวทางผมเนี่ยเป็น P-125 นะครับผมมาพร้อมกับเซ็ตมันก็คือพร้อมขาตามปกติเลยแต่ว่าไม่ได้มี pedal 3ทางเป็น pedal 1ทางส่วนเรื่องลำโพงตัวนี้คือต่างกันแล้วทั้งคู่ของผมเนี่ยลำโพงจะอยู่ด้านบนเสียงมันก็จะคือถ้าเราเล่นวางกลางบ้านมันก็จะโอเคอยู่เพราะเราจะได้ยินเสียงมันถ้าเป็นตัวนี้ลำโพงอยู่ด้านหลังที่ผมเห็น
ใช่อยู่ด้านหลังตรงนี้แล้วก็ยังออกมีช่องออกมาทางด้านหน้าตรงนี้ด้วย
ครับ ครับผมตัวนี้ไม่มี
เพื่อให้แบบมิติเสียงมันได้แบบมีมากขึ้นรอบๆ
รอบๆครับคือถ้าวางชิดกำแพงตัวนี้ก็จะเสียงค่อนข้างจะชัดกว่าดีกว่าด้วย
surrounding ดีกว่า ใช่ค่ะ
ครับผมถ้าเป็นเรื่องดีไซน์ภายนอกเรื่องขนาดตัวทางของผมเนี่ย P125 เนี่ยตัวค่อนข้างจะก็โอเคอยู่เล็กพกพาได้ใช่แล้วตัวมันก็จะแต่ว่าตัวมันหนาหน่อย ถ้าเป็นตัว 225
อย่าง ตัวนี้ก็จะคือจะดีไซน์จะมีความตัวมันจะบางกว่าพกพาน้ำหนักเบา
ครับ
แล้วก็ข้างนอกมันดูแบบเรียบๆมีความมินิมอลมากขึ้น
เบากว่าของผมอีกของผมว่าเบาแล้วอันนี้เบากว่าตัวบางกว่าด้วยเมื่อกี้พูดถึงขนาดตัวส่วนตัวผมเคยใช้ตัวนี้รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างเล็กอยู่แล้วแต่ว่าใช่ตัวมันหนาเวลาผมถอดออกไปเล่นข้างนอกครับตัวมันค่อนข้างหนาถ้าเทียบกับตัวนู้นแล้วโอ้โหตัวนี้ค่อนข้างเบามากใช่อัปเกรดมาเนี่ยตัวบางขึ้นเสียงก็ดีขึ้นปุ่มมันจะดูแบบกว่าหน่อยจากตัวนู้นที่อัปเกรดมาแล้วมันปุ่มมันเรียบๆดูเรียบหรูกว่า
เบากว่า ดีกว่า แล้วก็ไฟ ambient ไม่เหมือนกันอันนี้เป็นสีขาวแต่พอกดตรงเนี้ย
ใช่
variation มันขึ้นตรงนี้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บมาสามมานี้
จะเป็นสีขาวของผมว่าเป็นสีแดงนะในตัว125
สีแดง
เป็นปุ่มสีแดงเหมือนเดิมปุ่มเสียงก็ต่างกันไหมปุ่มเสียง
ปุ่มเสียงเหมือนกันแล้วก็กดผสมเสียงได้2เสียง
ครับ
พร้อมกันหรือแบบมีเบสผสมด้วยก็ได้อย่างนี้ค่ะ
ของผมว่าผสมได้เหมือนกัน
ผสมได้
ใช่
แล้วก็ที่แตกต่างอันนี้มีบลูทูธด้วย
อ๋อใช่ของผมอ่ะรุ่นของผมมันเก่าแล้วมันไม่มีบลูทูธ
ยังไม่มี
พออัปเกรดขึ้นมามีบลูทูธถือว่าดีมากนะครับในราคานี้ที่ใส่บลูทูธเข้ามาให้ด้วย
ใช่ก็เชื่อมต่อกับแอปได้แล้วก็แบบพวกสมาร์ทโฟน
ใช้กับแอป ครับ
หรือแท็บเล็ตอย่างเงี้ยได้เลย
ก็จะเป็นแอปของแอป Smart Pianist
ของทาง Yamaha เขาเลย
ของ Yamaha เลยก็เรื่องน้ำหนักคีย์แล้วกัน น้ำหนักคีย์เนี่ยตัวของผมเนี่ยครับผมน้ำหนักคีย์ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างดีอยู่แล้วนะแต่ว่ามันก็มีเบาๆบางๆหน่อย แต่ว่าเด้ง
อืม
ดีเป็น
มีความเด้งกว่า
hammer action ครับผมของผมดีมากถ้าเป็นตัวนู้นจะเป็นยังไงฮะ
อืม ตัวนี้จากที่ลองก็น้ำหนักคีย์เนี่ยค่อนข้างจะมีความหนึบแล้วเวลาปล่อยเวลาเล่นเนี่ยคือรู้สึกว่าคีย์มันคืนตัวช้ากว่าตัวนู้นตัวนั้นจะมีความเด้งมือ
ขยับขึ้นมา อ๋อตัวนี้มันจะมีแบบเด้งแบบพอเราสมมติเราปล่อยแรงๆมันก็จะแบบมีเด้งหลายๆชั้นแต่ตัวนี้มันจะ
อ่า อ่า ใช่แต่เนี้ยมันค่อนข้างจะคืนตัวช้า อ่า ใช่
ก็คือหน่วงกว่าด้วย
แล้วก็แบบว่าเหมือนเวลาเล่นคือมันจะไม่มีเสียงรบกวนถึงจะเป็นแบบคีย์ synthetic แต่ว่าแบบเล่นแล้วแบบเนี่ยมัน เงียบมันจะไม่มีเสียงรบกวนก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยเหมือนแบบรุ่นก่อนๆเนี่ย
อัปเกรดคีย์อัปเกรดตัวปุ่มคีย์ค่อนข้างจะดีกว่าด้วยครับผม
อ่า ใช่ถือว่าเขาทำมาดีมากตัวนี้
เรามาดูช่องต่อด้านหลังของทั้งคู่
อืม
เหมือนกันเลยก็คือมีช่องต่ออะแดปเตอร์แล้วก็ช่องต่อ
อืม
aux in แล้วก็ ต่อ sustain ได้
Aux in sustain paddle ต้องบอกว่ามี2แบบมี paddle 3ทางกับแบบ
ครับ
paddle ทางเดียว
ครับผมก็คือต่อ3ทางได้
อ่า ใช่เป็นทางเลือก
แล้วก็ อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นช่อง
เป็น USB แบบเป็นสาย LAN สมมุติถ้าเราจะอัดเนี่ยแล้วแบบไม่อยากจะให้มีเสียงรบกวนจากภายนอกเนี่ยก็คือเราจะเสียบสายแลนเนี่ยต่อกับมือถือได้เลยแล้วก็กดอัดโดยที่ว่าเสียงตรงนี้จะเข้าไปที่สมาร์ทโฟนของเราโดยตรง
USB ครับผม ใช่เสียงมันก็จะไม่ delay
ไม่เลยแล้วแบบเสียงแบบมันได้คมชัดโดยที่แบบว่าตัดเสียงรบกวนเหมือนตัดเสียงรบกวนออก
ใช่ ครับถ้าจะอัดเนี่ยผมแนะนำก็ให้ใช้สายทั้งคู่เลยแต่ถ้าเกิดว่าใช้แอปตัวนู้นก็จะเชื่อมต่อบลูทูธได้เลย
อ่ะ ใช่บลูทูธน่ะ
ใช่ บลูทูธเปิดเพลงได้ด้วยนะใช่บลูทูธตัวนี้เปิดเพลงได้ด้วยถือว่าดี
อืม จากมือถือ
ใช่ครับผมแล้วของผมเนี่ยก็จะไม่มีบลูทูธแต่ว่าใช้กับแอปก็คือใช้สายต่อนั่นแหละครับผ่านช่อง
ใช่ค่ะ อืม
USB Type B นะครับผมด้านหน้าของผมก็จะมีช่องเสียบหูฟัง 2ช่องแต่ว่าเป็นช่องรูแจ็คทั้งคู่เลย
อ่ะ อืม
นะครับผมทางของคุณวัสดุมีไหมฮะ
ก็มีสองช่องเหมือนกันก็เป็นสายแจ็คทั้งคู่เหมือนกันเป็นสายแจ็คหัวใหญ่
ครับ อืมทั้งคู่เลยเหรอครับหัวใหญ่ทั้งคู่เลยอ๋อเหมือนกันเหมือนกันแปลว่าเหมือนกัน
ใช่ ทั้งคู่ทั้งคู่เลยเหมือนกันอยู่ตรงฝั่งนี้ด้านหน้าเพื่อที่ว่าการสมมติถ้าเกิดเอาไว้ด้านหลังเนี่ยมันจะเกิดการแบบพันกันนิดนึงถ้าเกิดสายมันจะเกะกะเวลาเล่นเขาก็เลยมาย้ายมาอยู่ข้างหน้าตรงนี้
ครับผม อืม ครับ ก็ถือว่าดีนะครับที่ช่องต่ออยู่ด้านหน้าแต่ว่าเสียดายที่มันเป็นช่องรูใหญ่ที่เราจะต้องแปลงหัวหูฟังอีกทีหนึ่งครับผม
อ่า ถ้าเกิดมีแบบรูมาให้เลือกสักสองแบบก็ดีเนาะแบบเป็นหูเล็กแต่ว่าเป็นอะไรนะช่องเล็กช่องหนึ่ง
ใช่
กับเป็นช่องใหญ่ช่องหนึ่ง
สำหรับใครที่เอาไปเล่นนะครับผมต่อลำโพงข้างๆตัวใกล้ๆต่อผ่านช่องหูฟังก็ได้เพราะมันมี2ช่องครับผมหรือว่าถ้าไปต่อมิกไกลๆก็เสียบช่อง aux in ได้เลยครับเรามาพูดถึงฟังก์ชันคร่าวๆของทั้ง2ตัวดีกว่า
อ่า
ของผมเนี่ยจะมี sound ของผมมี sound เขาเรียกอะไรนะ demo
demo เพลงตัวอย่าง
ของผมมี demo ด้วยมีตัวอย่างครับผมฝั่งนู้นมีไหมฮะตัวนู้น
มีเหมือนกันแต่อาจจะเป็นแบบเพลงคนละเพลงกันเพลงคนละแบบกันเนาะ
เพลงก็คือคนละเพลงกัน แล้วก็ของผมก็มีเป็น metronome แน่นอนมีอยู่แล้วตัวนู้นก็น่าจะมีอยู่แล้วครับผม
มีเหมือนกันแล้วก็ปรับ metronome volume ตรงนี้ได้ด้วยปรับความดังความเบาของ
ครับ
metronome
อ๋อของผมก็มีนะของผมก็มีปรับ beat
แล้วก็ปรับ ปรับ beat
แล้วก็ปรับจังหวะ
ได้
ครับผม Metronome volume ของ metronome ก็ปรับได้ผมสามารถอัดได้ด้วยตัวนี้
อันนี้อัดรู้สึกอัดได้ memory ไว้ได้ด้วยคือของเดิมจะไม่หาย
อ๋อ ของผมนี่น่าจะทำไม่ได้ของผมทำไม่ได้ครับผมใช่
ส่วนฟังก์ชันตรงนี้ มีแค่มีจริงๆตรงเนี้ยมันก็เหมือนกันเนาะแต่ว่ามีเล่นมีอัดมีเพิ่มหรือลดเสียงเพิ่มหรือลด
ใช่ครับมันเหมือนกัน
metronome ได้แต่ว่าต่างแค่ว่าตรงนี้จะมีฟังก์ชันบลูทูธขึ้นมามันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้
ก็คือกดฟังก์ชันค้างเอาไว้แล้วมันก็จะขึ้นบลูทูธ
ใช่มันจะแผ่
ของผมเนี่ย ดูเรื่องปุ่มที่ผมเห็นนะครับผมตัวของผมเนี่ย125ตัวปุ่มจะวางกันแบบวางห่างๆกันจะสเปซสปานิดนึงแต่ตัวเนี้ยมันจะวางแบบ
วางเป็นกลุ่มๆเลยชิดกันก็คือเป็นอันนี้เป็นฟังก์ชันอันนี้เป็น
ใช่เรียบๆเลย อย่างที่เห็น
ซาวเอาไว้เลือกซาวแล้วก็จะมีไฟ เป็น variation อันนี้เป็นแนวนอนแต่นั้นก็จะ
ครับของผมเป็นแบบแนวตั้งสีแดงๆไว้เลือกเปียโน1เปียโน2
เล่น
3 4
ก็คือจะมีซาวละ4เสียง4รูปแบบเหมือนกัน
ใช่ใช่
แต่รู้สึกว่าซาวตัวเนี้ยก็น่าจะอันเนี้ยซาวโอเคกว่าเขาอัปเกรด
ใช่ เสียงดีกว่าเสียงดีกว่าผมได้ลองมาแล้วเสียงดีกว่า
เสียงดีกว่า
ครับผมแล้วก็ตัวนี้มีฟังก์ชัน Sound Boost มาด้วยก็คือทำให้เสียงมันดังขึ้นกังวานขึ้นแล้วก็สามารถแบ่ง
กังวานขึ้น
layer ได้2เสียงของตัว225ทำได้ไหมฮะ
ก็ split หรือ duo หรือ layer ก็ได้
ครับผม
เล่นได้มากกว่าหนึ่งเสียงหน่อยเดียว
Sound Boost ก็มีเหมือนกัน
มีเหมือนกัน กดสามารถกดเปิดปิดตรงนี้ได้เลย
ครับครับผมก็ประมาณนี้ฟังก์ชันมีคล้ายๆกันทั้ง2รุ่นนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในตัว225เนี่ยในตัวนะครับผมในตัว225เนี่ยจะเพิ่มเป็นในเรื่องของเสียงมากกว่าอัปเกรดในเรื่องเสียงเป็นหลักแล้วก็
ลำโพงด้วย
ลำโพงด้วยแล้วก็ touching น้ำหนักคีย์ที่ดีขึ้น
ที่ดีขึ้น
แล้วก็การวางลำโพงที่แตกต่างกันขนาดตัวอะไรอย่างเงี้ยครับดีไซน์เพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาก็คือเป็นตัวบลูทูธ
บลูทูธ
แต่โน้ตก็คล้ายๆกันแต่ว่า stand โน้ตของผมเนี่ยจะเป็นรูช่องด้านบนแบบนี้น่าจะเห็นเนาะจะมีช่องแบบช่องเสียบด้านบนอย่างนี้แต่ว่า
ของ225เขาจะทำแบบซ่อนไว้ตรงนี้
จะอยู่ด้านหลัง
ใช่อยู่ด้านหลัง
จะยื่นออกมาด้านหลังจะดูสวยดูเรียบหรูมากกว่านะครับผม เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของทั้งคู่กันนะครับผมว่าแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับผมทั้งสองรุ่นเลยอัดผ่านไมค์สดๆเลยนะครับผมเดี๋ยวให้คุณครูมาสื่อเล่นให้ฟังครับผมไปฟังกันเลย เรียบร้อยครับผมก็ได้ฟังกันไปแล้วสำหรับเสียงทั้ง2ตัวแตกต่างกันยังไงก็ลองตัดสินใจเอาดูนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะสรุปง่ายๆอีกทีหนึ่งนะครับผมพูดคร่าวๆว่า2ตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับใครจริงๆทั้งคู่เนี่ยเหมาะกับ
ก็คนเริ่มเรียนก็ได้
ใช่ทุกวัยนะจริงๆคนเล่นอยู่แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่อยู่คอนโดเปียโนยามาฮ่ารุ่นนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะเหมาะสมควรอยู่ขนาดตัวกินพื้นที่ไม่มากนะครับผมได้เป็น88คีย์ด้วย
แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถซ้อมเล่นเองเงียบๆคนเดียวได้โดยที่ไม่รบกวนคนอื่น
ใช่
สมมติว่าแบบคอนโดเนี่ยถ้าเล่นแบบเปิดลำโพงเลยนะก็คือแบบอาจจะมีการโดน complain นิดนึงว่าเสียงรบกวนเนี่ย
ครับ
เราก็เสียบนี่เลยเสียบ headphone ฟังเองคนเดียว
ใส่ headphone แล้วก็เปิดเสียงดังได้เลยถ้าลูกค้าก็กังวลว่าเสียงมันจะดังไปไหมอะไรเงี้ยครับไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเสียงเบาอ่ะมันค่อนข้างจะเบาได้แบบมากๆเลย
แต่รวมๆก็คือ sound ตัวเนี้ยคือลำโพงหรืออะไรรวมๆองค์ประกอบเนี่ยคือมัน sound มันมีมิติมากกว่าด้วยความที่เขามีเจาะมาด้านหน้าด้วย
ครับ ใช่ใช่
แทนที่คนเล่นคือคนฟังจะได้ยินอยู่อย่างเดียวเราก็จะแบบเหมือนกับว่ามีได้ยินตัวเองเพิ่มมากขึ้น
ครับผม อัปเกรดมาค่อนข้างจะดีถือว่า225เนี่ยส่วนตัวผมมารู้สึกว่า225คุ้มกว่า เยอะเลยคุ้มกว่าเยอะเลยในเรื่องของ sound เสียงครับน้ำหนักคีย์ที่ดีขึ้นแล้วก็ดีไซน์ตัวที่สวยแล้วก็เสียงทั้งหมดเนี่ยอัปเกรดมาทั้งหมดเลยนะทั้งเสียงออร์แกนอีเปียโนหรือว่าเสียงอะคูสติกอะไรเงี้ยครับผม ก็อัปเกรดมาหมดเลยถือว่าดีครับผมถ้าให้พูดถึงเรื่องราคาเนี่ยราคาสองตัวเนี้ยตอนเนี้ยราคาค่อนข้างจะห่างกันอยู่ใครที่มองหารุ่นใหม่ๆตัวใหม่225เนี่ย work มาก
สดใหม่เลยเนี่ยตัวล่าสุด
ใช่สดใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดเลยแล้วก็เสียงดีทุกอย่างดีหมดเลยแต่ถ้าใครที่อยากจะ soft ราคาลงมาหน่อยเป็น125ก็ไม่แย่ครับผมแล้วแต่ว่า125เนี่ยซีรีส์มันค่อนข้างจะนานแล้วส่วนตัวผมเล่นตัวนี้มาค่อนข้างจะนานแล้วตั้งแต่ยังเล่นไม่เป็นเลยด้วยซ้ำใช่22125นะครับผมถือว่านานอยู่เสียงก็ยังใช้ได้อยู่ยังพอสู้กับรุ่นเริ่มของแบรนด์อื่นๆได้อยู่ ใครที่สนใจสินค้าของเรานะครับผมสามารถดูได้ ทั้งสองสาขาเลย
สองสาขา
ครับมีที่ไหนบ้างฮะ
ก็ถ้าที่นี่นะคะก็จะเป็นสาขาราชพฤกษ์
อ่า
PianoUnited ราชพฤกษ์ส่วนอีกที่หนึ่งจะอยู่ทางเลียบด่วนอยู่ในโครงการแฮปปี้ฮับค่ะ
ครับผมและอีกสาขาหนึ่ง ครับผมตรงถนนสุคนธสวัสดิ์ใครที่สนใจสามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับผม PianoUnited search ในเว็บหรือว่า search ในไลน์ก็เจอเราหมดทุกที่เลยนะครับผม Google Map search แล้วมาที่ร้านได้เลยติดต่อเข้ามาผ่านเบอร์ได้เลยด้านล่างนะครับผม
แล้วก็ถ้าใครอยากจะให้รีวิวตัวไหนเนี่ยก็คือสามารถคอมเมนต์มาให้ได้เลย
ครับหรือใครลองซื้อไปแล้วเป็นยังไงลองคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลยนะครับผมเป็นความรู้ให้กับคนอื่นๆต่อไป
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปรีวิวต่อไป
ครับ ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้พวกผมก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย